รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดย Subaru เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย
คอนโซลลายไม้มะฮอกกานีไม่ได้ช่วยปกป้องคุณจากแรงกระแทก เครื่องเสียง สิบแปด ลำโพงไม่ได้ช่วยคุณเร่งแซงในยามคับขัน เบาะปรับนวดอัตโนมัติไม่ได้ช่วยคลายกังวลจากอุปสรรคบนท้องถนน สำหรับคนที่อยู่หลังพวงมาลัย ความปลอดภัยต้องไม่เป็นแค่ออปชั่น Subaru จึงพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยด้วยเครื่องยนต์บ็อกเซอร์และ All-Wheel Drive ให้คุณมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ Subaru Confidence in Motion.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทองก็แล้วกันแล้วนะครับเพราะว่ามีเรื่องราวที่ น่าสนใจนะครับที่จะมาอัปเดตเรื่องทองนะครับเป็นระยะระยะให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับล่าสุดมาเนี่ย ทางผู้ว่าการธนาคารกลางนะครับของประเทศ คีร์กิสถานนะครับซึ่งเป็นประเทศเล็กๆนะครับในอดีตเคยเป็นบริวารประเทศของสหภาพโซเวียตนะครับโดยที่ทางภูมิศาสตร์แล้วตั้งอยู่ระหว่างอุเบกิสถานกับประเทศจีนนะครับ ข่าวล่าสุดมาเนี่ยทางผู้ว่าการธนาคารกลางกำลังรณรงค์นะครับให้ประชาชนนะครับหันมา ออม ทรัพย์หรือออมความร่ำรวยของตัวเองนะครับ จากสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาเป็นทองคำนะครับเพราะว่า ผู้ว่าการธนาคารกลางนะครับนายโทกูเบิร์กนะครับ อับดุลกุลอฟเนี่ยบอกว่านะครับทองคำอย่างน้อยเนี่ย แม้ว่าราคาจะผันผวนตามตามตลาดโลกแต่ว่ามูลค่ามันไม่สูญหายไปนะครับแล้วก็ทองเนี่ยยังคงสามารถรักษา wealth หรือว่ารักษาความร่ำรวยได้อย่าลืมนะครับคีร์จิสถานเนี่ย คีร์กิสถานเนี่ยไม่เหมือนประเทศอื่นนะครับโดยเฉพาะยิ่งในภาคชนบทเนี่ย ความร่ำรวยของของของคนเนี่ย ดูได้จากการที่ว่ามีสัตว์เลี้ยงมากน้อยเพียงใดแต่เราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับสัตว์เลี้ยงถ้าเจอโรคระบาดเจอ ถูกขโมยอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะสูญหายอาจจะทำให้คนที่มีฐานะดีเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ยากไร้ได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผู้ว่าการธนาคารกลางนะครับก็หัวใสเหมือนกันนะครับกำลังทำแคมเปญอยู่ โดยเขาบอกว่าต้องการให้ประชากรหกล้านคนของคีร์กิสถานเนี่ยแหมประชากรไม่ได้มากเลยนะครับน้อยกว่ากรุงเทพอีกนะครับทั้งประเทศนะครับถ้าหากว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นเจ้าของครอบครองทองคำได้อย่างน้อยคนละร้อยกรัม หรือว่า สามจุดห้า ออนซ์เนี่ยก็จะถือว่าบรรลุความสำเร็จแล้วเขาก็จะยินดีนะครับเขาก็จะยินดีมากเพราะว่าจะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับของประชาชนในการรักษาความ มั่งคั่งของตัวเองนะครับ แล้วก็ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทางธนาคารกลางคีร์กิสถานเนี่ยได้ขายทองคำแท่งให้ประชาชนละใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะครับ เพื่อเก็บเอาไว้นะครับเป็นเป็นการออม ความมั่งคั่งอย่างหนึ่งนะครับมีการขายทองไปแล้วถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับปรากฏว่าประชาชนเนี่ยนิยมชมชอบ มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่คีร์จิซสถานเนี่ย เป็นประเทศที่ สามารถผลิตทองคำได้นะคุณวัชรา ปีนึงเนี่ยประมาณยี่สิบตันเลยทีเดียวแต่ว่าทองคำส่วนมากเนี่ยจะส่งออกนะครับขายออกไปแล้วถือว่าเป็นรายได้ของประเทศนะครับธนาคารกลางของคีร์กิสถานเนี่ยยังไม่ได้รวยมากนะครับเพราะว่ามีเงินทุนสำรองของประเทศประมาณ แค่ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าใน สองพัน ล้านเหรียญนี้เนี่ย ถือทองคำนะครับ เป็นสัดส่วนนะครับ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ถือทองคำมา นานนะครับหลายปีนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สองจุดหก ตันนะครับแต่ว่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง มาจนถึงณสิ้นไตรมาส ที่สามของปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าทองคำสำรองของธนาคารกลาง คีร์จิซสถานเนี่ยสูงขึ้นเป็น สี่จุดห้า ตันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับสำหรับประเทศเล็กๆนะครับที่อยู่เอเชียกลางเคยเป็นอดีตบริวารประเทศของรัสเซียขณะนี้ กำลังรณรงค์ให้ประชาชนหันมาออมเงินด้วยการ ถือ ทองคำนะครับแทนที่จะลงทุนในการ เลี้ยงปศุสัตว์หรือว่าเลี้ยงสัตว์นะครับเพราะว่าสัตว์เนี่ยอย่างที่บอกนะครับอาจจะสูญหายอาจจะตายอาจจะถูกขโมยได้นะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยไม่มีการสึกหรอครับคุณวัชรา
ค่ะ ก็ช่วงนี้รู้สึกมีการเคลื่อนไหวเรื่องทองเนี่ยพอสมควรนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้เห็นข่าวว่าธนาคารกลางของเยอรมัน Bundesbank คุณทนงก็มีการทวงทองเนี่ยจากทางสหรัฐอเมริกาจาก Federal Reserve เนี่ยได้คืนก่อนกำหนดนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีเวลาเนี่ยอีกประมาณสักสามปีข้างหน้าถึงจะตามสัญญาก็คือว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงจะจ่ายคืนให้ครบ ปรากฏว่าเที่ยวนี้ทางเยอรมันได้มาครบที่เหลือสามร้อยตัน นะคะสามร้อยตันเนี่ยก็มีการตีมูลค่าออกมาในราคาปัจจุบันก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเขียนบทวิเคราะห์ขึ้นมานะคะว่า ถ้าถ้าเยอรมันได้ทองคำเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ใน reserve มากขนาดนี้ ซึ่งทางเยอรมันเองเนี่ยจะมีทองคำเนี่ยประมาณสัก สามหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นสี่พัน ตันเพราะฉะนั้นอาจจะอยู่ในระดับเบอร์สองของโลกก็ได้นะในขณะนี้ หลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยมีการเปิดเผยกันเท่าไหร่ แต่ล่าสุดเนี่ยมีการพูดถึงว่าเยอรมันอาจจะกลายเป็นเบอร์สองของธนาคารกลางทั่วโลกที่มีสำรองทองคำไว้ มากที่สุดอีกแห่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจว่า เอ๊ะ แล้วจากนี้ไปเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะสะสมทองคำเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่โลกกำลังกลัวกันก็คือเรื่องปัญหาเงินเฟ้อ แล้วมันก็ได้บ่งชัดขึ้นเรื่อยๆว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็คือตัวปัญหา อุปสรรคใหญ่ของค่าเงิน อย่างที่เราเห็นเงินเฟ้อยิ่งพุ่งขึ้น ก็แสดงว่าค่าเงินยิ่งอ่อนลง อำนาจการใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยอำนาจในมือการถือครองเงินในมือเนี่ยก็จะมีน้อยลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สวนทางกันก็คือเรื่องของทองคำ ทองคำอาจจะกลายเป็น เครื่องมือในการประกันความเสี่ยงของการถือ เงินสดที่มีอยู่ในมือ หรือมีการใช้ มีมีการชำระเงินด้วยเงินตราอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้มีการลดค่าลงไป ในอนาคตก็ได้
อืม ครับ น่าสนใจที่คุณวัชราหยิบยกเอาข่าวเมื่อเร็วๆนี้ที่ทาง ธนาคารกลางของเยอรมนีเนี่ยสามารถที่จะทวงคืนทองคำจากสหรัฐอเมริกาได้ก่อนกำหนดปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับคุณวัชรานะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยที่เป้าหมายของธนาคารกลางของ Bundesbank นะครับคือว่าต้องการที่จะเก็บรักษาทองคำสำรองระหว่างประเทศทองคำ ที่ถือว่าเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยของตัวเองไว้เนี่ย ที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่าตันถือว่าอันดับสองของโลกเลยนะคุณวัชรา
ค่ะค่ะ
เก็บครึ่งหนึ่งไว้ที่แฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของ Bundesbank อีกครึ่งหนึ่ง จะเก็บเอาไว้ที่ นิวยอร์ก ลอนดอนและก็ปารีสนะครับก็คือกระจายกันไปนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าเก็บที่ Bundesbank ที่แฟรงก์เฟิร์ตนี่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็เลยมีการทวงทองคำนะครับจากสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับทำให้มีการ แอบขนทองคำ มาให้เยอรมนีจนณขณะนี้เยอรมนีบอกว่าได้ตามเป้าแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย เยอรมนีเนี่ย ต้องเก็บทองคำไว้ต่างประเทศเพราะว่าเกรงกลัวว่าจะไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย คงจำกันได้นะครับ ว่าเยอรมนีเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนในช่วงสงครามเย็นเนี่ยมีเยอรมันตะวันออกแล้วก็เยอรมันตะวันตกใช่ไหมครับ เพราะว่าเยอรมนีเป็นประเทศผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่สองหลังจากแพ้แล้วปรากฏประเทศถูกเฉือนแบ่งออกเป็นสองส่วนเยอรมันตะวันออกเนี่ยรัสเซียคุม เยอรมันตะวันตก สหรัฐอเมริกาคุม ทีนี้เยอรมันตะวันตกเนี่ยเข้าสู่ระบบเสรีนิยมทุนนิยมแล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ส่วนเยอรมันตะวันออกเนี่ยเข้าสู่ระบบสังคมนิยมนะฮะไม่สามารถที่สร้างเศรษฐกิจนะครับให้ เจริญได้ระบบอุตสาหกรรมไม่ได้ไม่ได้รับการพัฒนา ทีนี้พอเยอรมันตะวันตกเนี่ยรวยขึ้นมาเนี่ยขายของได้ surplus ได้ดอลลาร์เข้ามาเยอะก็เลยเอาดอลลาร์นั่นแหละไปซื้อทองคำ พอได้ทองคำมาถือว่าเป็นการลงทุนนะครับเป็นความมั่นคงของประเทศ พอได้ทองคำมาเนี่ย ครั้นจะเอามาเก็บไว้ที่เยอรมนี เยอรมันตะวันตกเนี่ยก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะว่า กลัวว่าเยอรมันตะวันออกหรือว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกเข้ามาเมื่อไหร่อาจจะเอาทองไปก็ได้จึงเอาทองคำเนี่ยไปฝากไว้ที่ลอนดอนปารีสแต่ว่าที่ฝากมากที่สุดก็คือที่นิวยอร์กนี่คือที่มาที่ไปนะครับมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ว่าทำไมเยอรมนีถึงมีการฝากทองคำที่ต่างประเทศมากกว่าที่ตัวเองเก็บไว้แต่มาบัดนี้สถานการณ์ของโลกเนี่ย ได้แปรเปลี่ยนไปนะครับไม่มีสงครามเย็น อีกต่อไปแล้วนะครับเยอรมนีกับเยอรมนีตะวันออกตะวันตกมีการรวมชาติกันนะครับกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เยอรมันจึงต้องการที่จะขนทองกลับมาเก็บเอาไว้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีนะครับค่าเงินยูโรรวมทั้ง เรื่อง สภาวะตลาดการเงินของสหภาพยุโรปไม่มีความแน่นอนไม่มีความมั่นคงนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าหากว่ามารีนเลอแพงนะครับแห่งพรรค National Front ชนะการเลือกตั้งและก็ขอถอนตัวนะครับขอให้ฝรั่งเศสเนี่ยถอนตัวจากการใช้เงินค่าเงินยูโรเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินยูโรซึ่ง เยอรมนีก็ใช้อยู่นะครับใช้เงินสกุลร่วมยูโรอยู่ได้ประโยชน์มากนะครับที่ที่ผ่านมา ทีนี้ถ้าหากว่า ฝรั่งเศสออกไปเกิดค่าเงินยูโรไปต่อไม่ได้เยอรมนีอย่างน้อยมีทองคำสำรองอยู่ไว้สำหรับหนุนหลังการพิมพ์ธนบัตร ดอยช์มาร์กในอันดับต่อไปนะครับนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเยอรมนีถึงมีการ ค่อยๆทยอยนะครับดึงทองเอาขนทองกลับมายังมาตุภูมิครับคุณวัชรา
ค่ะมาไล่เรียงกันนิดนึงแล้วกันนะคะคุณทนงเมื่อกี้พูดถึงว่าเยอรมันเนี่ยมีการฝากทองคำเนี่ยหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเราไปฝากไว้ค่อนข้างก้อนโตเหมือนกันอยู่ในสองประเทศซึ่งมีแผนซึ่งทางบุนเดสแบงก์เนี่ยมีแผนที่จะทุนคืนเนี่ยภายในปี สองพันยี่สิบ จำนวนทองคำที่ไปฝากไว้ในในฝรั่งเศสแล้วก็ในสหรัฐเนี่ยมีทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบสี่ตันด้วยกันนะคะหกร้อยเจ็ดสิบสี่ตันเนี่ยก็เป็นการฝากไว้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยสามร้อยตันแล้วก็ฝากไว้ที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ยประมาณสามร้อยเจ็ เจ็ดสิบสี่ ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยก็มีการค่อยๆไล่ ทวงคืนทองนะคะ จนถึงปี สองพัน สิบหก ล่าสุดนี้เองนะคะก้อนสุดท้ายเนี่ยของเยอรมันที่ได้คืนจากสหรัฐอเมริกาก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัน รวมแล้วทำให้ เยอรมันเนี่ยสามารถได้ทองคำจากสหรัฐอเมริกาเนี่ย รวมแล้วเนี่ยก็คือ สามร้อย ตันนะคะส่วนฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยได้คืนมา หนึ่งร้อยห้า ตัน นะคะนับจากตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเหมือนกันแต่ว่าพอมาปี สองพันสิบหก เนี่ยมีการตามทวงเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยยอดที่ได้จากฝรั่งเศสมาแล้วคือ สองร้อยแปดสิบสาม ตัน นะคะจากที่ฝากไว้เนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเหลืออยู่ระหว่างที่กำลัง ตามทวงจากฝรั่งเศสอีก เก้าสิบเอ็ด ตันด้วยกันนะคะนั้นก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือเยอรมันแน่นอนแล้วว่าดึงทองคำ จาก ทั้งสหรัฐแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเข้าสู่คลังสมบัติของตัวเองเนี่ยมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่แน่ใจว่าทางเยอรมันเนี่ยต้องการเก็บไว้เพื่อที่จะเสริมฐานะการเงินในอนาคตหรือเปล่าหากว่ามันมีวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดทองคำก็สามารถที่จะ back up การที่จะเอ่อ ออกเป็นธนบัตรหมุนเวียนหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือ digital money เนี่ยจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องมีทองคำเนี่ยเป็นทุนสำรองเก็บไว้เยอะๆนะคะ
อืม อยากให้คุณวัชราเล่าให้เราฟังนะครับ ว่าทางอังกฤษเนี่ยมีมาตรการอะไรใหม่ๆออกมาหรือเปล่านะครับ ล่าสุดมานี่เห็นคุณวัชราเขียนอะไรหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ลงในเว็บไซต์ของ Nation ที วี เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อมาตรการของทางด้านอังกฤษเนี่ยเพื่อที่จะ ช่วยให้การกำหนดราคาทองเนี่ยเป็นไปอย่างเที่ยงธรรมมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าจะให้รายใหญ่เนี่ยมีบทบาทอย่างเดียวเนี่ยช่วยเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟังหน่อยว่าว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับคุณวัชรา
ค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณทนงนี่เป็นกูรูทางด้านทองเหมือนกันนะในในส่วนของประเทศไทยเนี่ยที่มองมาตลอดว่าทองคำน่าจะเป็น hard asset ที่ควรจะเก็บถือเอาไว้นะคะปรากฏว่าหลังจากที่เราเคยคุยกันมาตลอดว่าลอนดอนเนี่ยซึ่งเคยเป็นตลาดทองคำค้าทองคำที่ใหญ่ที่สุดเป็น bullion gold market ก็คือมีการซื้อขายทองเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนมือกันจริงเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีฐานะที่ตกต่ำลง นะคะสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าขาดความน่าเชื่อถือ ในอดีตเนี่ยเราเคยติดตามแล้วถ้าเผื่อว่ามีการติดตามสิ่งที่เราคุยมาตลอดก็คือว่า ตลาดค้าทองคำของของลอนดอนเนี่ยค่อนข้างจะล้าสมัย ทำให้เกิดมีการฮั้วกันในการที่จะกำหนดราคาทอง ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้ถูกตรวจสอบแล้วก็ถูกถูกทั้งสืบสวนสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบจากธนาคารกลางนะคะธนาคารกลางของอังกฤษ แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่า สถาบันการเงินที่เข้ามานั่งโต๊ะในการกำหนดราคาทองเนี่ยมีการฮั้วกันแล้วก็ปั่นราคาทองเนี่ยทำให้ตลาดเนี่ยถูกบิดเบือนไปแล้วก็ในที่สุดเนี่ย ก็ตลาดทองค้าทองของลอนดอนเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าถูกมองในแง่ลบเนี่ยมากนะคะที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณการซื้อขายทองนี่ก็เลยถูกโยกกลับมาที่ทางฝั่งตะวันออกคือที่ฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้แทนนะคะทีนี้ทางอังกฤษก็พยายามที่จะเรียกความเชื่อมั่นก็ปรากฏว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการใช้เรียกว่าแพลตฟอร์มใหม่ของการซื้อขายเขาเรียกว่า Alterra Alterra เอ่อแพลตฟอร์มซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ศึกษารายละเอียดดีนะคะแต่ว่าในหลักการของการเปลี่ยนแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยทางตลาดค้าทองลอนดอนเนี่ยก็มีการ เชื่อม เรียกว่ามี connection กับสมาคมค้าทอง ของของโลกอยู่เหมือนกันนะคะในการที่จะเข้ามามีส่วนในการที่จะซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มอันนี้ ซึ่งแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาโดยมีหลักการว่าหนึ่งต้องมีความโปร่งใสสองก็คือว่ามีสภาพคล่องเพียงพอที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าตลาดแล้วก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัยเกิดขึ้นในการซื้อขายทองหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนมือกันในราคาที่ยุติธรรมไม่ใช่ถูกกำหนดให้ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าระบบนี้เนี่ยก็จะเริ่มใช้ภายในสัปดาห์นี้แต่ไม่ทราบว่าจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์หรือเปล่านะคะเพราะว่ารายละเอียดยังไม่ได้เปิดเผยถึงขนาดนั้นนะคะ
อืม อืมพอเขาเอาระบบนี้มาใช้เดี๋ยวเราจะรายงานให้ท่านผู้ฟังได้ทราบต่อไปนะครับถึงความพยายามของอังกฤษนะครับที่จะกู้ ภาพพจน์ของตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยถูกกำหนด หลักเลยนะครับโดยตลาดลอนดอนแล้วก็ตลาดของทางด้านคอมเม็กซ์นะครับของสหรัฐอเมริกาโดยที่ลอนดอนเนี่ย จะ กำหนดราคา spot แต่ว่าราคา futures นะครับหรือว่าราคาทองคำที่ซื้อขายวันนี้แต่ส่งมอบในณวันใดวันหนึ่งและจะตกลงกันในอนาคตนะครับอาจจะเดือนหนึ่งข้างหน้าอาจจะสามเดือนข้างหน้าเนี่ยแล้วแต่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปัจจัยนะครับในการกำหนดราคาทองคำมากกว่าเนื่องจากว่าทองคำกระดาษหรือว่าทองคำฟิวเจอร์สเนี่ยโอ้โหมีปริมาณการเทรดวันหนึ่งเนี่ยมากกว่าปริมาณของ physical นะครับที่เป็นตลาดทองคำแท่งเนี่ย หลายสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับทำให้มีอิทธิพลเหนือทีนี้พอทางจีนเนี่ยเริ่มที่จะ ขยับบทบาทของตัวเองเป็นมหาอำนาจทางการเงินแล้วก็ทางเศรษฐกิจนะครับจีนจึงต้องการนะครับที่จะส่งเสริมเรื่องการค้าทองนะครับ ให้ดึงเอานะครับดึงเอาตลาดทองเนี่ยกลับมาอยู่ที่ประเทศจีนโดยเฉพาะยิ่งที่มหานคร เซี่ยงไฮ้นะครับจึงมีการสร้างเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange มากขึ้นรวมทั้งมีเซี่ยงไฮ้ Gold Futures ด้วยนะครับทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีความคึกคักมากพอสมควรสามารถดึงส่วนแบ่งการตลาดหรือว่าดึงเอาแย่งเอาบทบาทนะครับ ของทั้งลอนดอนของนิวยอร์กเนี่ยมาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ได้มากพอสมควรเลยทีเดียวคุณวัชราถ้าดูตัวเลขการนำเข้าทองคำของจีนน่าจะตกใจนะครับปีที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าจีนเนี่ยนำเข้าทองคำนะครับ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ตันเลยทีเดียวมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแหม หลับตานึกเอากันแล้วกันนะครับปีปีหนึ่งโลกเราเนี่ยนะครับมีการผลิตทองคำมาประมาณ สองพัน กว่าตันเท่านั้นเองแต่ว่าจีนนำเข้าทองคำ ประเทศเดียวเจ้าเดียวนะครับถึง หนึ่งพันสามร้อย ตันนะครับแสดงว่าทองคำที่ผลิตขึ้นมาใหม่ที่ออกมาจากเหมืองรวมทั้งทองคำแท่งเก่านะครับที่อยู่ในตู้เซฟนะครับหรือว่าตู้นิรภัยอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยถูกจีนกว้านซื้อกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยเพราะว่าจีนเนี่ยมองไปแล้วนะครับว่าอนาคตข้างหน้าถ้าจีนจะเป็นมหาอำนาจของโลกจีนต้องเป็นมหาอำนาจทางด้านการเงินและถ้าจีนจะเป็นมหาอำนาจทางด้านการเงินจีนจะต้องมีทองคำ มากๆนะครับเพื่อที่จะมาหนุนธนบัตรหยวนของตัวเองเพื่อที่จะแข่งกับเงินดอลลาร์เงินปอนด์ เงินยูโรหรือว่าเงินเยนของญี่ปุ่นในอนาคตนะครับนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเนี่ยเราถึงเจอเอ่อมาถึงจุดที่ว่าการแข่งการเทรดทองการแข่งขันทองนะครับกำลังโยกจากโลกตะวันตกมาสู่โลกตะวันออกครับคุณวัชรา
ค่ะในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าธนาคารกลางใหญ่ๆของทางซีกตะวันตกเนี่ยปฏิเสธที่จะ ถือทองเนี่ยโดยนับเข้ามาว่าเป็นหนึ่ง สกุลเงินอันหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยทองก็แทบจะเหมือนกับว่าก็เป็นแค่ตัวตัววัดค่าที่คนนิยมอยากจะถือเก็บเอาไว้หรือเอาไปทำเป็นพวก อัญมณีต่างๆอะไรเหล่านี้มากกว่าเป็นการสะสมเก็บมากกว่าที่จะเอาทองคำนี้ออกมา ค้าขายหรือซื้อขายเป็นเสมือนหนึ่งเป็นเงินตราสกุลหนึ่งนะคะแต่พอมันมีการเคลื่อนไหวของเยอรมันเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้มุมมองของเทรดเดอร์เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคุณทนงเขาเริ่มมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นการสู้กันอยู่ระหว่าง
อืม
จีนรัสเซียที่ต้องการสะสมทองในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกาซึ่ง กำหนดตลาดโคเม็กซ์คือการล่วงคือตลาดค้าทองคำล่วงหน้าอยู่ในมือเนี่ยเป็นการสู้กันอยู่ตรงนี้เป็นการเหมือนกับสองมหาอำนาจเนี่ยกำลังวัดกันว่าใครคือมหาอำนาจทางการเงินของโลกแต่ว่าพอมีเยอรมันเข้ามาเนี่ยมุมมองเทรดเดอร์เริ่มเปลี่ยนแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าจากนี้ไปเนี่ยทองคำอาจจะมีบทบาทมากขึ้นในการที่จะเป็นอีกสกุลเงินหนึ่งที่คนเอามา อ้างอิงก็ได้หลังจากที่มีความพยายามจะทำบิตคอยน์ขึ้นมาแต่ว่าบิตคอยน์เนี่ยก็กลายเป็นเรื่องที่คนคิดว่าเป็นเรื่องของการเก็งกำไรมากกว่าโดยที่ ไม่สามารถที่จะจับต้องค่ามูลค่าที่แท้จริงได้ในขณะที่ทองคำเนี่ยเรายังสามารถที่จะจับต้องได้ว่าเออเป็นทองคำที่เอานำมาใช้เพื่อประโยชน์ใช้สอยทางอุตสาหกรรมหรือทางการค้าอย่างไร ขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นตัวที่ ที่ในอดีตเนี่ยมีการมองกันมาตลอดว่าเป็นตัวสำหรับป้องกันความเสี่ยงของอัตราเงินเฟ้อซึ่งตอนนี้เรียกว่าเงินเฟ้อนี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับทั่วโลกที่กำลังดูว่าเงินเฟ้อในปีนี้เนี่ยจะทะลุพุ่งขึ้นมารุนแรงหรือเปล่านะคะคุณทนงเรามีเวลาเหลือประมาณสักหนึ่งนาทีคุณทนงสรุปได้เลยค่ะ
ครับ ก็สรุปได้ ง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าทองคำอย่างที่คุณวัชราพูดเมื่อกี้นี้นะฮะว่า เป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ไม่เหมือนกับบิตคอยน์ไม่เหมือนกับเงินสกุลที่ทางโลกตะวันตกพยายามที่จะโปรโมตตอนนี้คือเงินดิจิทัลเพราะว่าเงินดิจิทัลต้องอยู่ในระบบไซเบอร์อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งอาจจะถูกแฮ็กก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ในรูปของบัญชีส่วนทองคำแท่งถ้าเราเก็บไว้ที่บ้านของเราไม่มีใครแฮ็กหรือว่าขโมยไปได้ครับนี่คือความแตกต่างครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย